สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงเจ้าเจ้ามาแล้ว เปรี้ยวปาก ผักก็เยอะเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้ ผักก็จะหมดไปอีก1 เดือนนะคะ ดูสิผักสะระแหน่วันนี้เปรี้ยวปากอยากทานยำ กับแกล้มมาแล้ว กับแกล้มมาแล้วยำอะไรวิ มีกุ้งอยู่นิดนึงไม่ทำเยอะค่ะ ทานเล่นๆกับแกล้มมาแล้ว กับแกล้มมาแล้ว Vivi จะทำอะไร สวดสาดฟาดบึม Vivi ลวกกุ้งก่อนค่ะ ลวกกุ้ง กับแกล้มมาแล้วเด้อปุ้ยพริกป่นพริกป่นข้าวคั่วกับพร้อมแล้วลาบกุ้งก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง กับ Vivi นะคะ ตักลงไปเลยตักลงไปเลย ไม่ทานเยอะถ้ามันช่วงเย็นนะวิจะ เห็นไหม มันน่าทานไหมแค่เราปรุงให้มัน ยำยำ <laughs> ยำยำคเวตเตอร์กุ้งกุ้งกุ้ง ลวก เพราะว่าวิไม่ชอบทานดิบดิบบางแต่เพื่อนของวิเขาทานอะไร กุ้งอะไรเขาเรียกอะไรกุ้งดิบอะกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหมแต่อันนี้เราทานเนาะ นี่น้ำนัวนัวราดลงไปก่อนนะคะ วิธีทำยำ ทำยำนี้มันจะง่ายมากบางทีแม่ค้าขายยำเกานอกวาซาเนาะ มันน่าทานไหมล่ะ กับแกล้มมาแล้วกับแกล้มมาแล้วฟาดบึ้มลงไปเลย มีอะไรวิวิวสันก่อนอื่นต้องมะนาวมะนาวมะนาวก่อน มะนาวถ้าคนชอบถ้ากุ้งไม่เยอะวิทำไม่เยอะวันนี้ มือล้างแล้วนะคะ ขี้มือลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยมะนาว Ein Stück zwei Stück egal อยากให้มันจี๊ดจ๊าดฟาดบึ้มก็สอง ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เนาะ สองแล้วสองชิ้น จวดจาดฟาดบึ้มลงไปเลย น้ำลายขึ้นแตกแถววีวี พูดไม่ได้น้ำลายแต่เขาคั่วเขาคั่วคั่วเองค่ะ เขาคั่วหอมหอมฟาดลงไปโลด พริกป่นตายแล้วปะนี่ตายแล้วตายแล้ว พริกป่นก็เทลงไปเลย ป้าก็เป็นแบบเผ็ดแถวฉันเดี๋ยวสิใส่ลูกโดดน้ำเลย โอ้ยพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว แล้วก็หอม เทบึ้มลงไปหอมแดง ปาดปาดโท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  สะระแหน่ผักแพ้วผักแพ้วสะระแหน่ผักแพ้ว ปาดพี่น้อง ลาบกุ้งไหมลาบกุ้งไหมคือหอมแห้งแท้ หอมมะนาวหอม เนาะหอมน้ำปลาร้านี่เสร็จแล้วนี่ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงยำยำยำอะไรก็จะใส่บางคนไม่ชอบใส่น้ำปลาร้าก็ใส่แต่น้ำปลานะคะ แต่ว่าคันใส่น้ำปลาร้ามันนัวไหมนัวนัวมาเลยกับแกล้มมาแล้ว คือหอมแท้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  เอาทานกับผักเลยผักที่สวน ผักแพ้วกับแตงไม่ ผักไม่อดไม่อยากที่สวน จวดจัดฟาดบึมโลดว่าซั่น เดี๋ยวไป ก่อนเราจะทานเราก็คลุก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 นะคะเติมน้ำปลาเติม น้ำปลาแค่ตามจำนวนกุ้งถ้าไม่เยอะเพราะว่าตอนเย็นๆไม่ชอบ กับแกล้มหอมๆชอบทานผักทานแตง ทานกับผักแพ้วทานกับมะเขือเทศ จวดจาดฟาดบึ้ม เดี๋ยวก็จะคนเข้ากันนะคะ วิจะตักเดี๋ยวบีบอีกก่อน เอาไว้ให้มันกลิ่นหอมก่อนมะนาวเดี๋ยวคนเข้ากัน ปัดโซปัดโซปัดโซ กับแกล้มมาแล้วยำ ใส่ลงไปแล้วค่ะที่น้ำนัวนะวิก็ใส่ ไม่มีผงชูรสค่ะมีแต่น้ำตาลลงไป1ช้อนชานี่แหละ ยำยำ ยำกินเล่นๆ snack แจ็ค snack แจ็ค ยำยำ ทานกับ ผักนะคะทานกับแตงใครมีผักกาดผักกาดก็มี ทานกับ นะคะกับแกล้มมาแล้วกับแกล้มมาแล้วยำยำมันเปรี้ยวปากทนไม่ไหวแล้วน้องเอ๋ย ไปแล้วไปแล้วมันหอมมะนาวมากเลย หอมหอมซีซาซีซาพริกป่นข้าวคั่วทำเองค่ะ วัตถุดิบทำเองมันถึงจะหอมหอม เดี๋ยวจะเอาน้ำปลาร้าเยอะๆจะ ซ่อนอยู่ คนอีสานขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะยำกุ้งสดมาแล้ว กุ้งไม่สดนะคะลวกแล้วลวกแล้ว Vivi ไม่ทานดิบ สุขภาพพระรานามัยไปละไปหยุมหยุมโหลดบัดนี้หยุมโหลดบัดนี้